เป็นการต้อนรับการกลับมาของภูมิแมงงกในการทำว่าวในครั้งนี้นะครับผมเอาเอาลงแล้วนี่ครับสภาพว่าวงูของผมนะครับผมอันนี้หักแล้วครับผม <laughs> โอ้เอ้ยนี่ไงเทปอ่าเราเจอเทปเอ้ยนี่ไงม้วนฝ้าย มามันดูว่าวของเราดีกว่า ไป ตอนนี้ว่าวของเราโอ้ เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงงกสตูดิโอนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมตอนรับผมกลับบ้านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของผมเองนะครับผมซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมปกติผมอยู่พิโลกนะแต่ครั้งนี้ผมได้กลับมาเที่ยวบ้านของผมนะซึ่งวันนี้ก็จะมีคลิปพิเศษแน่นอนนะครับผมหลังจากที่ผมทำคลิปดงกวางมานานวันนี้ผมก็จะได้มาทำคลิปอ่าสายว่าวของผมกันบ้างนะครับผมในครั้งนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการอ่า ทำว่าวเล่นกันนะครับซึ่งจะเป็นว่าวอะไรนั้นเดี๋ยวเราต้องไปค้นดูคลังของผมก่อนนะครับผมซึ่งผมได้เก็บ ว่าวของผมเนี่ยไว้ในคลังนะครับไม่รู้ว่าว่าวของผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะหมาเอาไปตื้นบ้างหรือเปล่าหรือว่าหมาเอาไปกัดเล่นบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือแบบโลกมากเลยเดี๋ยวเราจะไปค้นดูว่าวของผมกันว่าว่าวตัวไหนเล่นได้บ้างหรือว่าจะต้องเอามาซ่อมมาทำใหม่เพราะว่าวันนี้นะโอ้โหลมดีมากนี่ เห็นไหมบรรยากาศบ้านผม ท้องฟ้าแจ่มใสน่าไปปล่อยเล่นว่าวมากเลยนะครับผมมางั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการ ดูว่าวของผมกันก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับว่าว่าวของผมเนี่ยสภาพเป็นยังไงนะครับผมว่ามีอุปกรณ์อะไรเหลือบ้างที่ขาดที่เหลือที่เราจะจะต้องเตรียมนะครับผมโอเคงั้นไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่คลังว่าวของผมนะเดี๋ยวเรามาค้นดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเหลืออะไรบ้าง โอ้ที่แน่ๆเนี่ยครับสภาพว่าวงูของผมนะครับผมอันนี้หักแล้วครับผม <laughs> โครงหักละเดี๋ยวต้องทำการซ่อมนะครับผมเสียดายมันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหางงูนะ โอ้เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆอ่านี่อันนี้หางงูเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นว่าวปักเป้าว่ะน้อง ที่โหสภาพไม่น่าจะเป็นว่าวปักเป้าแล้วนั่นนะ นี่ก็ว่าวงูเหมือนกันหางมันไปไหนไม่รู้ ว่าวโอ้โหเอ้ยนี่ไงเทปอ่าเราเจอเทปเอ้ยนี่ไงม้วนฝ้ายอยู่ในนี่เออยังเหลืออยู่ว่ะเฮ้ยเคยคิดถึงพี่ไหมเนี่ย เล่นกับหมาก่อนนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานเลยโตขึ้นตั้งเยอะเลย ไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็เออน้องก้าวไปเอามีดมาให้พี่หน่อยเดี๋ยวเราจะทำการตัดนี่เพราะว่ามันเหมือนยึดติดกับโครงไว้เดี๋ยวผมจะอ่าซ่อมว่าวงูดีกว่ามันน่าจะอ่าซ่อมได้ง่ายแล้วก็น่าจะทันเล่นเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็จะใกล้จะเย็นแล้วเราต้องทำการอ่ารีบทำว่าวเพื่อจะได้ทันเวลาลมนะครับผมไม่งั้นลมหมดเราก็ไม่ได้เล่นว่าวเนาะมางั้นตอนนี้เดี๋ยวเราซ่อมว่าวงูกันเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยเล่นดีกว่าเนาะน้องก้าวเนาะจะได้สนุกเนาะ อืมนี่ว่าวงูหางยาวๆเลยมันแน่นอนเดี๋ยวพี่ต้องซ่อมนี่ก่อนโอเคลุยกันเลยดีกว่า let's go โอ้โหครับท่านผู้ชมเละหมดเลยคงว่าสงสัยผมต้องทำใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปดูไม้ไผ่ของผมที่ผมเก็บไว้ตอนเมื่อก่อนนะที่ผมตัดทิ้งไว้นะไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นโครงว่าว ของตัวว่าวงูใหม่นะครับผมดูครับแบบนี้เลยนะแต่ว่าเราก็จะวัดขนาดตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมไปลุยกันเลยดีกว่า let's go เฮ้ยยังมีไม้ไผ่ว่ะท่านผู้ชม โอ้ไม้ไผ่ของเรา ดูก่อนอืมมอดยังไม่กินว่ะ เฮ้ยมีอยู่เว้ยมีอยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเลยทำว่าวได้หลายอันเลยแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราทำการ วัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเหลานะผมก็อาจจะหลงหลงลืมลืมไปบ้างนะครับผมในการเหลาคงว่าวแต่ก็จะรื้อฟื้นใหม่เนาะ เออเดี๋ยวเราจะรื้อฟื้นใหม่เดี๋ยวเราจะ อ่ะเริ่มเหลากันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าลมมันมาแบบเริ่มแรงมากแล้วเดี๋ยวกลัวแบบลมหมดนะกลัวไม่ทันได้เล่นว่าวเนาะโอเคลุยกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้ท่านผู้ชมผมได้เหลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้โครงตรงกลางแล้วก็โครงงอด้านล่างนะครับผมตรงตูดมันแต่ว่ายังขาดโครงงอตรงด้านบนของว่าวงูนะครับผมเดี๋ยวผมเห็นอ่านี่นะครับผม ที่โครงเก่าผมขี้เกียจเหลา มันเป็นข้ออ้างของผมเอง <laughs> ผมจะเอาเนี่ยอ่าโครงงอของว่าวน่าจะเป็นว่าวอะไรไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ผมเหลานะแล้วก็มันมีอยู่ในนี้อ่าเดี๋ยวเราจะเอามันมาใช้ประโยชน์นะครับผมเนาะเก็บไว้เดี๋ยวก็มอดจะขึ้นนะแต่ว่ามอดไม่ขึ้นนะครับไม่กินเลยเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยดีมากเลย เนาะเออเดี๋ยวเรามาทำเลยดีกว่านะครับผมไป นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าวของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูหน้าตามันแบบ <laughs> งูกลัวเลยไม่มีความขลังเป็นงูเลยนะดู งูดูดกัญชา <laughs> ชอบน้องก็ชอบเหมือนจริงๆนะดูดิตาอย่างเยิ้มเลย <laughs> ผมเขียนตาผิดนะเออแต่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็เท่เลยเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่แปะหางนะครับผมแล้วก็ใส่เชือกอะไรเดี๋ยวก็เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ที่เราจะปล่อยว่าวกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ let's go ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วคะ อยู่ที่ไหน สันปุตาบอกดิ
สันปุตา
สถานที่หนึ่งที่เรามาปล่อยว่าวประจำใช่ไหมคะน้องก้าวอันนี้ก็จะเป็นหลานผมนะครับผมมาช่วยปล่อยช่วยทำงานนะครับผมผมขี้เกียจนะไม่ใช่อะไรมาปล่อยคนเดียวอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้น้องก้าวเป็นคนเล่นบ้างอ่ะหัดบ้างอ่ะพร้อมยังพร้อมยังคะพร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามมีปล่อยแล้วเอาเอาปล่อยเชือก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 แบบนี้เวลาปล่อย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 แบบนี้อ่า อ่าดึงด้วยเออปล่อยปล่อยลมลมกำลังมาเร็วเร็วเร็วตรงนี้เอออ่าเดี๋ยวพี่ประคองให้เอาปล่อยเชือกปล่อยเชือก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้โหงูเราเสียศูนย์เสียศูนย์ เอ้ย แป๊บหนึ่งคณะเช่ารู้จักไหมคณะเช่าอ่ะ โอ้ลมแรง ต้านลมอยู่ไหมเนี่ย
ย้ายบ้านมาอยู่นี่หรือเปล่า
ปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือกเลยน้องก้าวปล่อยเชือก ปล่อยเชือกปล่อยเชือกเร็ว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 
มัน
มันติด
ติด
ติดหรอ
เอา
โอ้ไปหาตะเกาผมบอกอ้าว อ้าว อ่าถือกล้องดีกว่าเดี๋ยวพี่เป็นคนปล่อยอ่าน้องเป็นคนถ่ายให้นะ
ย้ายบ้านมาอยู่นี่เลยบ่
นี่ เออจะย้ายบ้านมาอยู่นี่แล้วกัน
ลมเย็นดีเนาะ
เออระวังย่อมใส่ก้าปะทัวพุ่นเด้อ ไปจะหมอยหัวเด้อ
ลมเย็นดี ย้ายบ้านมาอยู่นี่เลย
ย้ายมาดูตรงนี้ เดี๋ยวเขาปล่อยตรงนี้ล่ะ มันโล่งดีกว่า โอ้ดูครับ วู้ต้อนรับ นี่นี่นี่โว้ย ขึ้นอย่างดีเลย อ้าว อ้าว งอแงซะแล้วว่าคือ โอ้โห โอ้โหขึ้นอย่างดีเลยนะ เรางูขึ้นไปแล้วครับโอ้โห อย่างสูงเลย รุนแรงด้วยนะ เป็นการต้อนรับการกลับมาของภูมิแมงงกในอ่าการทำว่าวในครั้งนี้นะครับผมเอาเอาลงแล้วจะลงแล้วว่าวว่าวเอาเอามีเอาตกแล้วเอา ไม่ทันไร ตกซะงั้น
ม้วนเจียกเด้อ
เป็นอะไรวะ พี่ว่าพี่ต้องแก้ซุงใหม่วะ พี่น่าจะมัดซุงอันนี้ไป มาครับท่านผู้ชมมาปล่อยกันต่อนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาปล่อยในร่มกันบ้าง นี่นะครับน้องว่าวของเรา โอ้ย แสงอาทิตย์แยงตาแต่ว่าเธอนั้นแยงใจนะครับ <laughs> มามาอยู่ตรงนี้พายน้องแก้ว มันดีมากเลย อุ้ยแต่ แดดมันแรงมากเลยตอนนี้ อ้าว ติดกิ่งไม้
เออตรงนี้บ้านโล่งกว่า
ที่ต้นม่วงเขาตั้งไว้เนี่ยมันจะเตี้ย โอ้ตรงนี้ยิ่งร่มมันแก้วนะ ปล่อยสบายเลย นี่ได้เห็นชัดเจนเลย โอ้ดูครับ วิวดีไหม
ดี
ดีเนาะ โอ้ครับปล่อย
ไป
ไป
ไปหาตุ๊กเกาบะม่วงนะเนาะ
คนเขาจะตกใจหรือเปล่าวะ <laughs> ดูดิตรงนู้นก็จะเป็นบ้านคุณเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นว่าเราหรือเปล่าตรงนู้นน่ะน้องก้าวถ่ายให้ดูหน่อยอ่าตรงนู้นตรงนู้นบ้านคุณอ่ะ บ้านคุณอยู่ตรงนู้นเต็มเลยโอ้โห ดูครับ อ่า นี่ครับมาดูผมบ้างมาดูผมบ้างนะนี่เป็นไงโอ้โหนานๆทีนะครับจะได้มีโอกาสมาปล่อยว่าวที่ บ้านตัวเองแบบนี้นะครับผมมามาดูว่าวของเราดีกว่า ไป ตอนนี้ว่าวของเราโอ้ โอ้ยอะไรบาดมือ <laughs> บาดมือเว้ยโอ้ยดึงแรงมากเลยลุงก้าวดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวน้องก้าวไปเก็บให้พี่หน่อยเด้อเก็บออกมาให้พี่หน่อยเด้อ ฉลาดนะครับใช้น้องนะครับผมอืมเราต้องหัด ใช้คนให้เป็นนะครับผม <laughs> ไม่ดีนะ <laughs> เวลาให้น้องฝึกความอดทนบ้างผมก็แบบ ลุยมาเยอะแล้วไงอ่าไม่รู้ว่าว่าวนี่มันเป็นเพราะอะไรน่าจะแบบ อันนี้หัวนะเบาหัวนะหัวมันดิกลงเดี๋ยวผมจะใส่หางให้มันอีกนะครับท่านผู้ชมเจอกัน let's go อ่าตอนนี้น้องก้าวไปเก็บว่าวมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะให้น้องก้าวเล่นบ้างนะครับผมปล่อยใกล้ๆพอละเดี๋ยวปล่อยสูงมันจะตกไกลอ่ะ ปล่อยปล่อยเชือกปล่อยเชือกนะน้องปล่อยเชือกนะอ่าปล่อยเชือกระวังห้ามกำเชือกนี่นะบอลมันจะบาดมือ อ่าปล่อยประมาณนี้สนุกไหมคะสนุกนะปล่อยใกล้ๆมาละ <laughs> ว่าวโครงไอ้งอด้านบนมันอ่อนเกินนะครับท่านผู้ชมมันทำให้อ่ามันต้านลมไม่ไหวนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหัวมันจะดิกลงแบบนี้เลย คือต้องเราต้องเหลาโครงตรงนั้นซึ่งผมไม่ได้เหลานะผมเอาโครงเก่ามา <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ